ถ้าจะถามกันว่าความรักคืออะไร ก็จะได้คำตอบมากมายหลากหลายมุมมองใช่ละครับ บ้างก็มองว่าความรักคือความสุข แต่บ้างก็บอกว่าเป็นความทุกข์แม่ตรงกันข้ามกันเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ผมก็ว่าความรักน่ะ มันก็คืออะไรที่จะช่วยให้โลกของเรามีชีวิตชีวาน่าอยู่นะครับ เพียงแต่ต้องรักให้เป็นนะครับ อย่างความรักของบรรดาหนูหนูหมู่วัยรุ่นวัยวุ่นรักเนี่ย มันมักจะเกินเลยขอบเขตจนเป็นเหตุให้เกิดเรื่องวุ่นวุ่นอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร อ่านั่นไง คู่นี้ก็กำลังจะเกินเลยขอบเขตกันอีกแล้ว ฮ่าแน่จะไปไหนจะไปไหนคุยกันก่อนนะครับ มันจะไม่เกินเลยไปหน่อยละครับ แต่การมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรน่ะเป็นเรื่องที่เสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดพลาดขึ้นมาจะเกิดปัญหาตามมาแบบรับไม่ไหวเชียวนะ อ้าวว่าเขาไปนั่น ไอ้การจะเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้น่ะมันไม่คุ้มเลยนะอ่ะ ลองคิดดูนะว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ถ้าพวกคุณเผลอตัวเผลอใจรักสนุกจนเกิดท้องขึ้นมาน่ะ เมื่อพ่อแม่รู้เรื่องเข้า ท่านจะเสียใจขนาดไหนลองคิดดู ยังจะต้องเสียโอกาสในการศึกษาเล่าเรียนอีกต่างหากนะ ถ้าคิดจะแก้ปัญหาด้วยการทำแท้งก็ต้องเสี่ยงกับการตกเลือดและการติดเชื้อ ซึ่งอาจจะถึงตายได้เชียวนะ ถึงแม้จะไม่ตายก็นับว่าเป็นการผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิตเชียวละ นอกจากนี้พ่อแม่อาจบังคับให้แต่งงานกันทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อม และไม่รู้เลยว่าชีวิตคู่น่ะมันเป็นยังไง เนี่ย มีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง อยากมีความรักอ่ะมีได้ แต่ฝ่ายชายต้องมีความรับผิดชอบ ไม่เอาเปรียบฝ่ายหญิงหลอกลวงหรือว่าใช้กำลังเมื่อฝ่ายหญิงปฏิเสธ และฝ่ายหญิง ก็ต้องรู้จักดูแลรับผิดชอบตัวเอง มีความกล้าโดยการรู้จักปฏิเสธ เช่นการคบหาหรือไปไหนมาไหนกับเพื่อนชายต้องเป็นไปอย่างเปิดเผยบอกกล่าวให้พ่อแม่รับรู้ ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ขอคำแนะนำจากพ่อแม่ได้ ฝ่ายหญิงจะต้องดูแลตัวเองด้วยการหลีกเลี่ยงการอยู่ตามลำพังกับแฟนหรือเพื่อนชายในที่ลับตา เพราะจะเป็นการเปิดโอกาสให้ฝ่ายชายล่วงเกินซึ่งจะนำไปสู่การเกินเลยมากขึ้นเรื่อยๆได้ ฝ่ายชายเองก็ต้องเป็นสุภาพบุรุษ ต้องให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วยการไม่ทำตัวเป็นนักฉวยโอกาสนะจ๊ะ การควบคุมตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอนั้น เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องดูแลตนเองและร่วมกันรับผิดชอบ โดยการหลีกเลี่ยงของมึนเมาและยาเสพติดทุกชนิด ที่จะทำให้เกิดการขาดสติได้การดูแลตัวเองของฝ่ายหญิงที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ ต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสเนื้อตัวที่เกินเลยอันจะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ ฝ่ายชายเองก็ต้องมีความรับผิดชอบโดยไม่ฉวยโอกาสหรือมองฝ่ายหญิงว่าเป็นเพศอ่อนแอที่จะล่วงเกินคุกคามยังไงก็ได้ ต้องให้เกียรติผู้หญิงเสมอนะครับ มีปัญหาอะไรเหรอครับ อ๋อ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยสิครับ เอางี้ คุณใช้ผมเป็นผู้ช่วยสิผมช่วยลดความเสี่ยงให้คุณได้นะ อ๋อ โทษทีโทษที ผมลืมแนะนำตัวเองตั้งแต่แรก ผมคือนายถุงยางอนามัยไงล่ะครับ พวกคุณน่ะรู้จักผมดี แต่ไม่ยอมใช้ผม อ้างโน่นอ้างนี่ หาว่าไม่เป็นธรรมชาติบ้างละ อ้างว่าฝ่ายหญิงจะคิดว่ารังเกียจเธอบ้างละ เลิกเถอะครับ เลิกคิดแบบนี้ได้แล้ว เพราะนอกจากผมจะเป็นเครื่องป้องกันการตั้งครรภ์ได้แล้ว ยังสามารถป้องกันโรคติดต่ออื่นๆทางเพศสัมพันธ์ได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ผมเป็นผู้ช่วยทุกครั้งนะครับ แน่ คุณผู้ชมก็เหมือนกันแหละ นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กันอยู่เนี่ย ใช้ผมเป็นผู้ช่วยกันบ้างหรือเปล่าล่ะ อะไรนะครับ อ๋อ ไม่รู้ว่าใช้ถูกวิธีหรือเปล่านะเหรอ ถ้าอย่างนั้น ผมขอถือโอกาสนี้แนะนำการใช้พวกผมอย่างถูกต้องสักหน่อยนะครับ ข้อสำคัญประการแรกก็คือ ต้องดูขนาดให้พอเหมาะพอเจาะกับไอ้หนูของคุณ เพราะว่าถุงยางอย่างพวกผมเนี่ย ดูเผินๆแล้วก็มีขนาดเหมือนกันหมดนะครับ จริงๆแล้ว ผมมีหลายขนาด คุณต้องเลือกขนาดที่เหมาะกับตัวคุณ และอย่าลืมดูวันที่ที่ผมหมดอายุด้วยอ่ะ หากวันที่บนซองบอกว่าผมหมดอายุแล้ว ก็อย่าใช้ผมนะครับ เพราะผมอาจจะรั่วหรือว่าขาดได้ อ่ะ ทีนี้ ก็มาดูวิธีสวมใส่ จำไว้นะครับ อย่าสวมถุงยางอนามัยในขณะที่ไอ้หนูของคุณยังไม่แข็งตัว เนี่ย ยังปวกเปียกแบบเนี้ยไม่ถูกวิธีนะครับ เพราะถ้าหากไม่แข็งตัวเต็มที่ ถุงยางอาจหลุดได้นะครับ รอให้ไอ้หนูเขาแข็งตัวเต็มที่ซะก่อน อืม ทีนี้ก็ดึงถุงยางออกจากซองได้ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ คุณยังไม่ได้บีบปลายกระเปาะไล่ลมออกเลย ถ้าเป็นแบบเนี้ย เวลาคุณใช้ไป ถุงยางอาจจะแตกได้นะครับ เพราะมันมีลมอยู่ข้างใน มันไม่มีที่จะเก็บน้ำด้วย ต้องทำอย่างนี้นะครับ เมื่อเอาถุงยางครอบที่ปลายไอ้หนูแล้ว ก็ใช้นิ้วบีบกระเปาะหรือว่าถุงเล็กๆที่ปลายถุงยาง เพื่อไล่เอาอากาศออกให้หมดซะก่อน แล้วก็รูดถุงยางออกมาคลุมไอ้หนูของคุณจนสุดความยาว เนี่ย แบบเนี้ยถึงจะแจ๋ว เมื่อเสร็จกิจแล้วให้ใช้กระดาษทิชชู่พันรอบถุงยางแล้วรูดออกในขณะที่ไอ้หนูของคุณยังแข็งตัวอยู่ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำอสุจิไหลเลอะเทอะ แล้วก็อย่าให้น้ำอสุจิไหลออกมาข้างนอกถุง แล้วนำไปทิ้งไว้ในที่ปลอดภัย อย่าให้มือคุณน่ะสัมผัสถูกน้ำต่างๆนะครับ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อโรคจากสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ต้องจัดการทำความสะอาดไอ้หนูของคุณด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดสะอาดนะครับ เดี๋ยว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 จะรีบไปไหนอะฟังต่ออีกหน่อยนะครับโดยเฉพาะพวกเราเราวัยรุ่นหรือวัยวุ่นรักเนี่ยผมอยากจะขอเตือนว่าถ้าจะมีความรักและคบหากับแฟนให้สบายใจก็ต้องรู้จักดูแลตัวเองแล้วก็ฝึกให้ตัวเองเนี่ยมีความรับผิดชอบนะจ๊ะ อย่าเผลอไผลปล่อยตัวปล่อยใจหรือว่าใจคะนองอยากรู้อยากลองทั้งทั้งที่ยังไม่พร้อม เพราะจริงๆแล้ว การแสดงความรักเนี่ยนะมันไม่จำเป็นต้องมีเพศสัมพันธ์กันก็ได้เพราะถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาปัญหาที่ตามมาน่ะมันหนักหนาสาหัส บวกลบคูณหารแล้วยังไงยังไงมันก็ไม่คุ้มกับอนาคตที่จะต้องสูญเสียไปเลยนะ ลองคิดดูสิถ้าพวกเราซึ่งเป็นความหวังและดวงตาดวงใจของพ่อแม่จะต้องมาเจ็บป่วยหรือล้มตายไปเพราะโรคร้ายที่เกิดจากเพศสัมพันธ์ด้วยความคะนองของตัวเราเองท่านเหล่านั้นน่ะจะปวดใจเพียงใด จื๋ย น่ากลัว มันไม่คุ้มกันเลยจริงมากบายบายจ้า